ต่อไปนะครับท่านศรัณย์ ทิมสุวรรณเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมศรัณย์ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนในการที่จะเรามาคุยกันเรื่องการแก้ไขปัญหานี้ครับ ท่านประธานครับต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสพูดในสภาครับตอนนั้นยังอยู่ ที โอ ที อยู่เลย ก็คือครั้งแรกที่ผมได้หารือผมก็หารือเรื่องช้างป่าที่อำเภอภูหลวง ในเขตเลือกตั้งผมครับมีห้าอำเภอวังสะพุงภูหลวงภูกระดึงผาขาวหนองหิน ตอนนี้ครับรอดอยู่อำเภอเดียวครับที่ยังไม่มีปัญหาเรื่องช้าง ส่วน ตอนแรกเริ่มที่ภูหลวงไปที่ภูกระดึงไปที่ผาขาวไปที่หนองหินตอนนี้ครับปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะในพื้นที่ที่มี ในบริเวณที่มีพื้นที่ติดกับ อุทยานแห่งชาติอีกแล้ว ไม่เพียงแค่อุทยานแห่งชาติครับแต่ตอนนี้ปริมาณของช้างในพื้นที่ป่าเนี่ยมันไม่สมดุลกันเป็นอย่างมากทำให้ในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของช้างป่าเนี่ย มีจำนวนแออัดมากเกินไปทำให้ช้างนั้นต้องเดินทางไปในหลายอำเภอในหลายพื้นที่ทำให้เกิด ผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ครับท่านประธานว่าจริงๆแล้วปัญหานี้ มีการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วตามที่ท่านสมาชิกหลายๆท่านก็ได้พูดในสภาแห่งนี้ว่าเราเคยมีการตั้งเรื่องนี้มีการคุยเรื่องนี้ในสภาหลายยุคหลายสมัยมีการทำการศึกษาหลายครั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลสัมฤทธิ์มันยังไม่เกิดครับท่านประธาน ปัญหาเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการศึกษาเนี่ย กระบวนการในการผลักดันให้เกิดเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเราจะช่วยประชาชนได้ยังไงเนี่ยมันยังไม่เห็นผลสักทีปัญหาเหล่านี้มันจึงยังอยู่ครับการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ประชาชนที่โดนช้างมาทำลายไม่ว่าจะเป็นพืชผลที่เขาได้ปลูกไว้หรือว่า ทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็น กระต๊อบหรือแม้แต่โอ่งในพื้นที่ที่เขาทำการเกษตรต่างๆเหล่านี้ยังไม่มีความชัดเจนครับว่าภาครัฐเองจะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไรทำให้ปัญหามันก็คาราคาซังมาโดยตลอด อีกเรื่องต่อมาครับก็คือ การสนับสนุนครับ ไม่ใช่การสนับสนุนจากหน่วยงานนะครับผมหมายถึงการสนับสนุนคนที่ทำหน้าที่นี้ ต้องบอกงี้ครับว่าในปัจจุบันนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยงานเจ้าหน้าที่กระทรวงเนี่ยไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหานี้ในพื้นที่ของผมเอง เจ้าหน้าที่ของกรมเองอะครับที่มาช่วยคือเป็นนักวิชาการที่จะมาช่วยดูว่าช้างเนี่ย เดินมาจากพื้นที่ไหนไปพื้นที่ไหนตอนนี้กำลังจะเข้าที่อำเภอใดของ จังหวัดใดของพื้นที่ใดแต่คนที่จะต้องผลักดันหรือขับไล่ช้างออกจากพื้นที่ชุมชนส่วนใหญ่แล้วเป็นอาสาแทบทั้งสิ้นและเป็นอาสาที่ ขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานแต่ก็ไม่ค่อยจะได้รับความช่วยเหลือ เขาไม่ได้ขอเป็นเงินด้วยซ้ำนะครับท่านประธานบางทีเขาขอแค่ว่าขอบัตรประจำตัวเขาได้ไหมเวลาเขาไปทำงานเนี่ยเวลาเจอตำรวจเพราะบางทีต้องไปเฝ้าช้างตอนกลางคืนในป่าในเขาเนี่ย หลายครั้งเขาโดนเจ้าหน้าที่จับนะครับนึกว่าเป็นตำรวจเออขออภัยตำรวจนึกว่าเป็นโจรหรือว่าเป็นใครมารอปล้นชาวบ้านเขาแค่ขอบัตรเพื่อที่จะได้บอกว่าเขามารักษาความปลอดภัยเพื่อเฝ้าระวังช้าง เท่านั้นเองครับก็ยากมากที่จะได้รับการสนับสนุนตรงนี้ผมอยากฝากอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะใช้งบประมาณตรงไหนเลยครับเป็นแค่เรื่องที่ถ้าหน่วยงานเนี่ยช่วยชาวบ้านเนี่ยเขาก็สามารถทำหน้าที่เรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นหน้าที่ของภาคประชาชนหรืออาสาสมัครมันควรจะเป็นหน่วยงานที่เราได้รับงบประมาณจากสภาแห่งนี้จากรัฐบาลเนี่ยที่ต้องเข้ามาช่วยแก้ไขและดูแลปัญหาเหล่านี้ให้กับประชาชน เรื่องต่อมาครับก็คือ ประเทศเราเนี่ยมีมาตรการหลายอันนะฮะแต่ เรามองผิดไปอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่มีการศึกษาเนี่ยเรามักจะหาแต่ว่าเราจะใช้วิธีการใดที่ใช้ได้ในทุกพื้นที่เหมือนกันหมด ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงครับว่าปัญหาแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันช้างในจังหวัดผมช้างในภาคอีสานช้างในภาคใต้ช้างในภาคตะวันออกมีลักษณะนิสัยมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันท่านไม่สามารถที่จะบอกว่าอ๋อขุดคลองกันช้างให้หมดทุกพื้นที่ที่มีช้างแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไม่มีทางครับ ไม่ว่าจะเป็นรั้วไฟฟ้าเองหรือโครงการอาหารช้างเองมันก็มีวิธีการที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ซึ่งตรงนี้ผมหวังว่าเราจะสามารถทำ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือผู้ที่สามารถให้คำตอบได้ว่าในแต่ละพื้นที่เราควรจะแก้ปัญหาอย่างไรให้ช้างและคนเนี่ยกระทบกระทั่งกันน้อยที่สุด ช้างและคนอยู่ร่วมกันได้ครับแต่ไม่ควรจะมาเจอกัน และเรื่องสุดท้ายครับที่อันนี้ต้องฝากเป็นประเด็นว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านบอกว่าจริงๆแล้วการควบคุมปริมาณช้างป่าเนี่ยมีหลายวิธีแต่หลายวิธีนั้นก็ยังต้องรอการพิสูจน์ต่อไปว่าจะได้ผลหรือไม่วัคซีนในการทำหมันต่างๆเนี่ยมีผลกระทบระยะยาวมากน้อยขนาดไหนหรือทำไมยังไม่ได้รับการรับรองต่างๆนานาก็เป็นเรื่องที่เราอยากได้คำตอบเช่นกัน แต่โจทย์ที่ต้องฝากไว้ก็คือเราจะจัดการกับ ปริมาณของช้างป่าได้อย่างไรณตอนนี้ครับทุกคนบอกว่าช้างป่าเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงเรื่อยๆแต่ผมต้องบอกว่าจากประสบการณ์ในพื้นที่ของผมเองและจากผู้ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านกำนันที่อยู่ในพื้นที่ภูหลวงที่ทำการขับไล่ช้าง ให้ชาวบ้านเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าทุกปีเนี่ยเพิ่มทุกปีแล้วเพิ่มในอัตราส่วนที่น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้คือเรื่องที่ผมอยากจะฝากกรรมาธิการไว้ว่าช่วยหาคำตอบหาวิธีการเพื่อที่เราจะได้แก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนเราไม่ต้องการที่จะกำจัดให้ใครสักฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะคนหรือช้างให้หายไปแต่เราต้องการที่จะอยู่ด้วยกันได้โดยไม่สร้างปัญหาให้กันและกันครับ
ครับ